ขณะนี้เป็นเวลาตี 3:30
จะกินดีๆหรือกินกับน้ำตา
สวัสดีครับแปลกหน้า Bon Voyage ครับ เนื่องจาก ช่วงนี้เป็นสถานการณ์โควิด นะครับการสั่งอาหารเนี่ยมันเป็นสิ่งจำเป็นนะครับวันนี้ก็เลยคิด challenge ขึ้นมาอันนึง ก็คือว่า จะสั่งอาหารมากินที่บ้านแต่อาหารอันเนี้ยเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับซึ่งทราบมาว่ามีรุ่นน้องคนหนึ่งนะครับเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่จังหวัดระนองนะครับจังหวัดระนองนะครับก็เลยอยากจะโทรไปสั่งมันให้มันมาส่งที่กรุงเทพ นะฮะซึ่งความเป็นไปได้เนี่ยมันยากมากนะเดี๋ยวลองดูนะครับว่าน้องมันจะทำได้ไหมถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ โทรหาก่อน ไม่รับเว้ย ฮัลโหลสวัสดีครับ
ว่าไงครับ
อะไรไงบ้างครับสบายดีไหม
สบายดีครับผมเป็นไงบ้างพี่โควิด
เหรอ โอ้โหแย่เลยเราเป็นไงบ้างขายก๋วยเตี๋ยวที่นู่นได้ข่าวเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่พี่เนี่ยอยู่ร้านครับอยู่ร้าน
อ่า อ๋อนี่ไงข้างหลังเลยอ๋ออยู่ร้าน
ครับผมใช่
เด็กเส้นเด็กเส้น
ครับกำลังกินข้าวอยู่พี่กินข้าวยัง
ยางนี่เลยเข้าเรื่องเลยดีกว่า เข้าเรื่องเลย
อ่ะแม่ฮะ
จะถามว่ากินข้าวหรือยัง ปกติเนี่ยพี่จะชอบสั่งข้าวมากินที่บ้านนะเพราะช่วงสถานการณ์แบบนี้
ครับผม
นะครับ
ครับ
พี่ สั่งก๋วยเตี๋ยวทองได้ป่าวะ
เฮ้ยบ้าเหรอ
อ้าว ทำไมอ่ะก็
โอ้
อ้าวทำไมอ่ะ
จะกินดีๆหรือกินกับน้ำตา
<laughs> โหดมึงโหดมึงโหดมึงโหดมาก
โอ้พี่บ้าหรือเปล่าสั่งจากระนองไปกรุงเทพ
โอ้โห อ้าวก็อยากรู้ว่าโห เห็นว่าชื่อร้านเด็กเส้น ไม่มีเส้นนี่หว่าส่งไม่ได้เหรอ
ก็เด็กอ้าวอ้าวอย่าท้าอย่าท้าผมนะ ไม่ไหวหรือเปล่า
เฮ้ยมึงพูดอย่างนี้เอางี้ดีกว่าถ้าสั่งจริงมาส่งมาล่ะ
พี่กล้าสั่งปะน่ะ
อ้าวมึงส่งได้หรือเปล่าล่ะ กินวันนี้นะ
เฮ้ย
เอาดิ สั่งตอนเนี้ยกินวันนี้นะ เออตอนเนี้ยที่โทรหาเป็นเวลาประมาณบ่ายโมง
อ่า
บ่ายโมงนิดๆใช่ป่ะบ่ายโมงบ่ายโมงกว่าๆไม่เกินพรุ่งนี้เช้าส่งได้ป่ะล่ะถึงป่ะล่ะเออ
รับค่าใช้จ่ายไหวเหรอ
นี่ระดับหัวจ่ายเว้ย
ไม่มีนี่ด้วยคาโก้อะ
อ่ะไม่มีส่งทางเครื่องบินตายแล้วโถตายแล้วจบแล้ว
พี่เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิพี่ไปเอาของได้มั้ยล่ะ
พี่ไปเอาของได้หรือเปล่า
สายใต้อ่ะ
เอาดิเอาดิมาดิมึงกล้าส่งกูก็กล้าไปเอาเอาดิ แต่ก๋วยเตี๋ยวต้องกินได้นะ
แพ็คอย่างดีแพ็คอย่างดี
เอางั้นเหรอ
กลับไปอุ่นนิดหน่อย
อ่า
โอ้โหผมแน่นอนอยู่แล้วพี่
ชัวร์ปะเนี่ยขี้โม้ปะเนี่ยถามจริง
พี่ก้าวพี่ตื่นไหวไปเอาปะล่ะฮะ
เอ็งจะส่งกี่โมง
ผมส่งเนี่ย พี่ผมออกรถอ่ะ 4 โมงเย็น
อ่า
ถึงกรุงเทพแบบตี 3พี่ไปเอาแล้วปะ แต่รับรองกินได้
มึงกล้าส่งกูก็กล้ากินก็กล้าไปเอาเว้ย
จัดมาสั่งอะไรจัดมาเดี๋ยวผมจัดให้
อ่า อ่า
ทำอย่างดีเลยฟรีด้วยอ่ะ
เอาจริงเหรอ
แต่ถ้าผมเลี้ยงพี่มื้อนี้เนี่ย
อ่า
พี่ต้องมากินเสร็จแล้วพี่เอาถ้าอร่อยนะ
อ่า
พี่ต้องมารีวิวที่ร้านผมนะลงมาระนองนะโอเคเปล่า
เอาดิเอาดิเออ อ่า
เดี๋ยวผมพาเที่ยวด้วย
อะไรที่ระเด็ดของร้านเด็กเส้นอ่ะจัดมาเลยดีกว่า
โอเคเดี๋ยวจัดชุดใหญ่ไปเลย
เออ ถ้าอร่อยจริงเดี๋ยวกูไปเลยระนองอ่ะแค่นี้เองหายใจแป๊บเดียวถึงแล้ว
มา
อ่า
เที่ยวเยอะ
อ่า
เห็นพี่ทำคลิปรีวิวโอ้ผมพาที่ระนองน่าเที่ยว
จริงป่ะ
จริง
อ้าวได้อยากไปเหมือนกันแล้วก็ประเด็นสำคัญคือ ถึงคืนนี้นะจะรอนะเว้ย
คืนนี้ตี 3
ไม่โม้ใช่ป่ะเนี่ย
โอเคป่ะ
ไม่โม้นะไม่โม้นะ
ฮะ เฮ้ยอ้าวระดับนี้แล้วพี่
มันมีป่ะวะคนที่อยากกินก๋วยเตี๋ยวมึงแล้วจากสั่งจากกรุงเทพเนี่ย
นั่นน่ะเด็นั่นน่ะเด็ก็มีพี่นี่แหละเนี่ย มื้อนี้เป็นพันเลยนะ
อ้าว อ้าวเป็นพัน
ผมจัดให้เนี่ย
อ้าวได้เอาดิอ่ะจะรอนะดูดิว่าจะน้ำลายหรือเปล่า
จัดไป โอ้นี่ ให้มาทัวร์มาแล้วน้องให้ทัวร์ไม่มานะผมไปกรุงเทพแล้วผมไประเบิดบ้านนะเลย
อ้าวอ่ะยอมมานะเด็กเส้นระนองใช่ไหม
โอเค
อยากรู้ว่าเส้นใหญ่จริงเปล่านะเด็กเส้นระนองอ่ะ อ่า
แน่นอนพี่กินเส้นแล้วพี่จะรู้ว่าพี่ไม่เคยกินเส้นที่ไหนมาก่อนเอาอย่างนี้ดีกว่า
โอเค อ่ะโอเคตามนั้นรู้เรื่องจะรอ
โอเค
นะครับ
จัดไปพี่
อ่ะโอเคครับแค่นี้นะ
เอาครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขณะนี้เป็นเวลาตี 3:30 ตี 3:30เห็นปะ เออ ผมต้องไปเอาก๋วยเตี๋ยวอะจากระนอง แทนที่มันจะส่งก๋วยเตี๋ยวให้ถึงบ้าน มันต้องให้ไปเอาถึง บรมราชชนนีใช่ปะ เออ บ้านอยู่มีนบุรี ให้กูไปเอาก๋วยเตี๋ยวบรมราชชนนี กูก็ไม่น่าท้ามึงเลยว่าถ้ามึงส่งวันนี้ได้ กูก็ไปเอาได้ เออ ไปตี 3 ตี 3:30ไปก็ไป เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเอาของก่อนนะนี่มาเอาของ โอ้ยสวัสดีครับ มารับของจากระนอง อันนี้คือก๋วยเตี๋ยว
ครับผม
ที่เดินทางกี่ชั่วโมงครับโควิด ก็7 ชั่วโมงได้ไหม
7 ชั่วโมงแล้ว
ครับเดี๋ยวลองดูนะโควิดนะครับที่ว่าอร่อยไหมครับยังไงเดี๋ยวถ้าอร่อยไหมอร่อยเดี๋ยวฝากบอกน้องด้วยนะครับ
ครับครับผม ครับผมครับผม
ครับขอบคุณมากครับโควิดครับครับเอาไปได้ก๋วยเตี๋ยวแล้วบ้านอยู่มินบุรี
ครับผม
เดินทางมาเกือบถึงนครปฐมเพื่อมาก๋วยเตี๋ยว มืดๆหน่อยครับตี 4ขอบคุณมากนะครับโควิดครับผมไปเดี๋ยวไปต่อที่บ้าน
ครับผม
ผมดูเวลาแล้วตี 5ผมต้องไปหอบเอาไว้เนี่ย จากที่ไหนนะจากสายใต้ ใช่ปะตี 5กูต้องมาเอาก๋วยเตี๋ยวเนี่ย <laughs> ที่น้องส่งมาให้จากระนองร้านเด็กเส้นเดี๋ยวดูกันว่าน้องมาส่งอะไรมาให้นะครับ นี่แกะได้แล้ว มาใกล้ นี่ น้องคงไม่รู้ว่าบ้านผมไม่มีชามไม่มีตะเกียบนะมันเอาให้ด้วย <laughs> นี่ ไม่รู้อะไรแต่รู้ว่า มีเกี๊ยวปูเยอะมาก มีเป็ดมีน่องไก่ อะไรไม่รู้เดี๋ยวโทรถามอีกที เหมือนบ้านน้ำท่วมอ่ะ ให้เยอะมาก <laughs> เอาให้เยอะมาก มีอะไรบ้างเนี่ย มีบะหมี่เฮ้ยยังดีอยู่นะ มีก๋วยจั๊บนี่ก๋วยจั๊บน่องไก่เดี๋ยวถ้าอร่อยผมไปเลยนะ
Okay.
ไประนองเลย เยอะมากอ่ะผมบอกเยอะมากผมกินไม่หมดอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ ก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้นเนื้อหรือเปล่าน่าจะใช่นะเส้นเขาไม่ได้เส้นแบบว่าเหมือนก๋วยเตี๋ยวโรงงานอ่ะเป็นเส้นเล็กๆอ่ะเป็นบะหมี่เล็กๆที่ผมชอบ ผมก็ไม่เคยรีวิวนะอันนี้น้องมันส่งมาให้ชิมเพราะว่าน้องมันเปิดร้านอยู่ที่ระนองนะเดี๋ยวขออนุญาตไปแกะชิมแป๊บนึง มาครับตอนนี้ ผมแกะ อุ่นเรียบร้อย เดินทางมาตั้งแต่บ่าย 4 โมง บางอย่าง ผมอุ่นบางอย่างไม่อุ่นอันนี้เดินทางมากี่ชั่วโมงครับ ทีมงานเรา7 ชั่วโมงนะครับ7 ชั่วโมงอันนี้ก่อนเลยอันนี้ผมไม่ได้อุ่น อันนี้มีเกี๊ยว
เนื้อปูผมบอกเลยนะปูอันนี้ถ้าเป็นปูเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ที่เขานิยมกินกันอ่ะ
อูลาสก้า
ไม่ใช่มึงบ้าเปล่า <laughs> รัสกา ก้ามปู
ไม่ใช่
ก้ามปูนี่อันนี้เป็ด อันนี้เป็ดอันนี้น่องไก่เฮ้ยผมชอบบะหมี่มากเลยนะบะหมี่ผมบอกผมเป็นคนชอบกินบะหมี่เส้นเล็กๆแบบเนี้ย นะครับอันนี้เกี๊ยวไก่ แน่นมากผมบอกเลยกินดีมาก
7 ชั่วโมงนะ
เดินทางมา7 ชั่วโมง ผมไม่ได้อุ่นนะอันนี้ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ วันที่น้องส่งมาเนี่ยเนื้อตุ๋นหมดนะครับแล้วก็มีน้ำขลุกขลิกนะครับเป็นน้ำขลุกขลิกอันนี้สวยมากนี่ซอยแบบเฮ้ยใส่ใจนะผมบอกเลยไม่รู้เห็นปะเห็นปะ
ไม่เห็น
เนี่ยเดี๋ยวผมบอกให้ดูมันเป็นผักกวางตุ้ง เป็นผักกวางตุ้งซอยแบบใส่ใจมากอ่ะซอยเล็กๆอ่ะสวยนะครับบะหมี่เหมือนเดิมและอันนี้เห็นก็บอกไฮไลท์เหมือนกัน ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บผมไม่เคยอันนี้ผมบอกก่อนนะผมไม่เคยกินก๋วยจั๊บที่ใส่ถั่วงอกนะอันนี้ผมครั้งแรกแปลกดีปกติเรากินก๋วยจั๊บไม่ใส่ถั่วงอกเป็นก๋วยจั๊บไก่มีเต้าหู้มีไข่นะครับอันนี้ผมอุ่นเท่ากับผมอุ่น2อย่างคือก๋วยเตี๋ยวเนื้อกับก๋วยจั๊บไก่ผมบอกผมกินหมดเลยคนเดียวข้างหลังไม่ได้กินด้วยผมบอกให้ นี่เกี๊ยวไก่อันนี้ก่อนนี่อันนี้ นี่ เฮ้ยดี อันนี้ไม่ได้โม้นะ7 ชั่วโมง สั่งในรังโฟมแต่มีน้ำแข็งอยู่ข้างล่างนะ แล้วไม่ได้อุ่น ดีไม่มีกลิ่น ดีอันนี้ดี ปูหรือชิมปู อันเดียวไม่พอ2 อันนะ นี่ คือมาทำไมวะ
อยากกินน่ะ
<laughs> เป็ด มีน้ำด้วยอันนี้ไม่ได้อุ่นนะ นี่ ดี เป็ดไม่มีกลิ่น บอกเลยอันนี้ ไม่มีกลิ่น ทำให้น่าคิดนะทำให้อยากไปดูร้านเขาเป็นไงเนาะ อยากไปเดี๋ยวชิมเส้นก่อน เอานี้ก่อนปูใส่ เกี๊ยวใส่ ปู2 ชิ้น ไก่กินได้นะแต่ยังอย่ากินเลยเพราะว่า กินยากนิดนึง เป็ดใส่
เราจะใส่ปากได้ไหมเนะคำใหญ่
โห นี่บะหมี่ใส่ ทุกอย่างรวมอยู่ที่เดียวกัน เดี๋ยวเช็ดเหงื่อก่อน นี่ เดี๋ยวก่อนเอาใหม่เอาใหม่
เส้นดีผมบอกเลยนี่คือดี เอาเดี๋ยวก่อนพี่ขอคำก่อนชอบ เส้น ชอบเส้นเดี๋ยวเอาอีกคำหนึ่ง ปูใส่
ปูไม่ต้องเยอะก็ได้เดี๋ยวให้ทีมงานกินบ้าง
อย่างนี้หวงอย่างนี้หวงหวง โอ้ยปูเยอะนี่ปูใส่ เกี๊ยว เอออร่อย อีกคำหนึ่งนะ นี่ไม่ได้อวยนะ ไม่ได้จ่ายตังค์ด้วยผมบอกให้ไม่ได้จ่ายตังค์ผมนะน้องส่งให้กินฟรี ตรงนี้ยุคประหยัดโครงการอะไรเราก็ไม่ได้เขาเราก็กินเงี้ยแหละกินฟรี
ไม่มีคนละท่อนนะครับ
ไม่มีพี่ผมมีคนละข้างนะรองเท้า บะหมี่น้อย นี่ดี นี่บอกว่า7 ชั่วโมง ดีนะปกติเราเคยกินแต่บะหมี่ที่แบบ ที่เก็บไว้นานอ่ะแล้วมันมีกลิ่นอ่ะนึกออกปะ อันนี้ไม่มีกลิ่น อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเนื้อชิมน้ำก่อน น้ำดี หวาน อันนี้ผมไม่ปรุงนะผมเป็นคนไม่ชอบปรุงนะครับผมไม่ชอบปรุง บะหมี่หนึ่งคำ เนื้อ แล้วสดหนึ่ง อีกหนึ่ง ผักนิดนึง ไอ้อันนี้หอม อันนี้หอมบอกเลย ดีให้เยอะ รู้บอกไป อันนี้เขาเรียกจัมโบ้ ใช่ไหมครับทีมงานจัมโบ้เนาะ มีเนี่ยที่เมื่อกี้ที่บอกไป120 บาท ถ้าคนแบบผมนะผมกินคนเดียว เอาคนตัวเล็กหน่อยผมว่า2 คนกำลังดี120 บาทหารครึ่งคนละ60 บาทแต่มีทุกอย่าง มีปูมีเกี๊ยวมีเป็ดมีน่องไก่ดี อันนี้60 บาท ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ60 บาทน้ำหอมหวาน บางเจ้ามีกลิ่นเนื้อเหม็นสาบอันนี้ไม่มีเหม็นอันนี้ดี ที่2 คำแล้วนะ <laughs> นี่ไม่ได้รีวิวนะนี่เอาอิ่มเลยนะ ดี อร่อยว่ะ อร่อยมาก บอกเลยนี่อร่อยมาก เอาต่อไป ก๋วยจั๊บ ผมไม่รู้ก๋วยจั๊บที่อื่นเป็นไงนะแต่ว่า ก๋วยจั๊บของที่ร้านนะครับเด็กเส้น เขาใส่ถั่วงอก ปกติผมกินก๋วยจั๊บที่ตลาดแถวบ้านไม่มีถั่วงอกใส่อันนี้แปลกดีนะครับ ลองชิมน้ำก่อน
น้ำดีครับไม่หวานมากกำลังดีนะครับ7 ชั่วโมงจากระนองมา นี่แล้วกินแล้วกินต้องกินให้ครบนะ เต้าหู้ ถั่วงอก เส้นนะครับไก่ ไข่แล้วกัน
เราจะเคี้ยวได้แล้วเนี่ย
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ผมเอามาชิมเพราะน้องให้มาเยอะมากส่งให้มาเยอะมากกลัวเราอดอยาก น้องให้มาชิม ถ้าใครอยู่ระนอง นะครับร้านอยู่เดี๋ยวผมขึ้นแผนที่ให้ ว่าร้านอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับเบอร์โทรร้านเนี่ยขึ้นเพจร้านให้นะครับ
เจ้าของร้านแนะนำอยากทานก๋วยจั๊บให้อร่อย ให้คนไข่ละลายไปกับน้ำซุปเลย รับรอง ปังปุริเย่กันเลยทีเดียว
สรุปให้นะครับ บะหมี่อันนี้ผมไม่ได้อุ่นเลย นะครับตอนนี้ตอนถ่ายสวยๆผมมีแหละนี่กินเละไปแล้ว ไม่ได้อุ่นเลย เดินทางมา7 ชั่วโมง กินได้นะครับ ถ้าใครอยากสั่งลองติดต่อทางร้านดูนะ อันนี้120 บาทจะค่าส่งเท่าไหร่ผมไม่รู้นะแต่มันมีคนที่อยากกิน ถ้าอร่อยจริง ค่าส่งเขาไม่เกี่ยงก็มีนะครับอันนี้ดีเลยผมบอกเลยดีมาก ก๋วยจั๊บไก่ ปกติเราก็ไม่เคยกินเนาะก๋วยจั๊บไก่นานๆกินทีเพราะหาเจ้ากินยากเหมือนกันนะ ใช่ไหมเพราะว่าปกติเราจะเจอแต่พวกก๋วยจั๊บหมู
หมู
ใช่ไหมหมูอันนี้ก๋วยจั๊บไก่แล้วที่แปลกคือ มีใส่ถั่วงอกแต่ว่าไม่นี่นะไม่ได้รู้สึกขัดเลยดีมากครับ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ อันนี้ดีผมบอกเลยน้ำขลุกขลิกนะครับที่น้องให้มาก็เป็นเนื้อสด อันนี้ดีมาก น้ำซุปเขาบางร้านอันนี้ผมบอกเลยอันนี้หอมไอ้อะไรนะหัวไชเท้า อันนี้ บางร้านอาจจะใส่ผงปรุงรสอ่ะอันนี้หอมหัวไชเท้าเลยนะเหมือนต้มหัวไชเท้ากับโครงไก่หอมอันนี้หอมอันนี้หอมจริง นี่ถ้าคุณไปที่ร้านเขาเนี่ยไม่มีตังค์กินไอ้พวกนี้นะคุณสั่งข้าวเปล่ามาแล้วขอน้ำซุปเขาก็ได้ <laughs> เขาให้ปะน่าจะให้นะเขาให้ร้านนี้ใจดี
อ๋อเข้าใจดีเข้าใจด
ใจดีใจีดีไประนองไหม เนี่ยนะครับเดี๋ยวคลิปเนี้ยเดี๋ยวผมลองดูก่อนว่า จะมีโอกาสได้ไประนองถ้าไปได้เดี๋ยวผมพาไปที่ร้านเลยไปเจอกับเจ้าของ ไปคุยกับเจ้าของเขาจริงๆนะแล้วเราได้ไปเที่ยวระนองกันด้วย
แก
ร้านตั้งอยู่ใกล้แยกประปา มาทางเทศบาลก่อนถึงโรงน้ำแข็งวาสนาอดิศรเทศบาลเมืองระนองจ้า